ถึงพี่ สุดที่รักปานดวงใจ เพลงนี้ขอ มอบให้ ถึงแม้พี่ไม่ อยากฟัง จงฝืนใจหน่อย ไม่บ่อยแม้เพียงสักครั้งขอกระซิบเสียงจัง พี่จ๋า มาฟังเพลงนี้ ก่อนเคยเอ่ยคำรักฝากกับใคร หรือพี่จำไม่ได้ สมองพี่ไม่ ค่อยดี สาวนาคนละซื่อ ก็คือสาวหนึ่งคนนี้ แม้ จะนานแรมปี ยังคิดถึงพี่คนเดียว น้อง จำมาอยู่ เสมอ คำที่พี่ เคยเพ้อ ในคืนพระจันทร์คลึงเสียว แต่บัดนี้ มีน้องอยู่ผู้เดียว พี่จะไม่ มาข้องเกี่ยว แบ่งเสียวเสียแล้วหรือใจ แม่พี่มีคนรักไม่มาครอง รักของเรา ลอยลง พี่เอ๋ยไม่ต้องอะไร น้องไม่มีสิทธิ์ จะคิดห่วงห้ามพี่ไว้ แม่พี่ใจดำได้ น้องเองจะไม่ ขวางของ กล่าวขอบพระคุณมากเลยนะคะรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะคะแม่จ๋า จ้า ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ โอ้คุณแม่ คุณแม่มาจากดอนพะไล กราบขอบคุณนะจ๊ะแม่จ๋าแม่เอาอะไรมาฝากลูก ขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะแม่จ๋า ขอบคุณค่ะแม่อย่าเพิ่งกลับนะ แม้ จำมาอยู่ เสมอ คำที่พี่เคยเพ้อ ในคืนพระจันทร์ครึ่งเสียว แต่บัดนี้ มีน้องอยู่ผู้เดียว พี่จะไม่ มาข้องเกี่ยว แบ่งเสียวเสียแล้วหรือใจ แม่พี่มีคนรักไม่มาครอง รักของเรา ลอยลอง พี่เอ๋ยไม่ต้อง อะไร มีสิทธิ์ จะคิดห่วงห้ามพี่ไว้ แม่นางนั่งไม่ลงคือกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะแม่จ๋า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะโอ้แม่ ขอบคุณค่ะ แม้จะออกดึกไปสักหน่อยแต่กำลังแรงใจแล้วก็รางวัลนะคะก็ยังมีให้ลูกเสมอมากราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้คุณแม่แม่ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอยู่เป็นร่มโพร่มใสให้กับลูกหลานตลอดตราบนานเท่านานเลยนะคะ ให้มาคนละ100คนละ20 40 บาทก็ขอให้ย้อนตอบสนองท่านสักร้อยเท่าพันเท่ากันแล้วกันนะคะเข้าเรื่องกันเลยค่ะ กลับบ้านเหรอคะ จ้า ขอบคุณนะคะแม่ วัวกลับก็ดูที่มาแล้วบรรดาพ่อแม่ หาฉากนี้ตอนแหล ออก
เชื่อ
แล้ว เชื่อ เฮ้ย เฮ้ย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  แม่งหุ่นไม่น่าเต้นเลย <laughs> น่าจะกลิ้งเอามากกว่า ชักเล่นยังไงแล้วตึงเอาตึงเอา ว่ากราบคนดูที่มาและบรรดาพ่อแม่หาฉากนี้ตอนแลออกแล้วเรียวแรงไม่ผ่อนละไม่อ่อนไม่แผ่วเล่นกันแบบคล่องแคล่วไม่เคินทองเรื่องกำหนดให้บทนางก งนี้ต้องเป็นชิงดีและชิงแด่ละ อย่าเพิ่งหนีหายประเดี๋ยวจะร้ายให้เห็นเพราะเป็นตัวเต้นละไตเติลคนดูที่มาบอกอีนางคนนี้แม่แม่ที่มาบอกอีนางคนนี้ มันตอแหลซะไม่มีใครก่อนใครก่อน ดูให้จบเรื่องกันละกันนะแม่ ว่าฉันจะตอแหลสักขนาดไหน โอ้มีรางวัลมอบให้
เดือนมกราพี่รอขวัญตาไม่มาบ้านเรากุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไป
ขอบคุณรางวัลออนไลน์นะคะ ขอบคุณนะ
บางกอกน้องเคยบอก
รางวัลออนไลน์มอบให้มาจากบำเหน็จนรงค์ก่ราบขอบพระคุณนะคะ
กับพี ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือนมีนา
ไม่ได้มาก็มีออนไลน์ให้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ให้มา600ก็ขอให้ย้อนตอบสนองสัก600 ล้านก็แล้วกันนะคะเจ้าของรางวัลออนไลน์ที่มอบให้นะคะ ฉันเองประภาสี บัดเดี๋ยวนี้ ได้อยู่กับเสด็จพี่นรังสรรค์ เป็นคู่ผัวตัวเมียกันไปแล้ว แต่ที่จริงเนี่ย ประภาสีคนนี้ไม่เคยรักเสด็จพี่นรังสรรค์เลยแม้สักนิด คนที่ประภาสีรักก็คือขวัญเมือง แต่ดูสิ คนที่ได้ฉันไม่รัก แต่คนที่ฉันรักกลับไม่ได้ เอา ในเมื่อทุกคนเนี่ย พระเจ้าอาชยสิทธิ์อยากได้ฉันเป็นศรีสะใภ้นักก็ละก็ ฉันก็ยินดี ตอนนี้ฉันก็แก้ไขเลยไม่ได้แล้ว เป็นเมียของเสด็จพี่นรังสรรค์ แต่ว่าในวันนี้ เป็นคืนแรกเลยที่เราสองคนจะเข้าหอแม่จ๋า เอาเป็นไงเป็นกัน หากแม้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยนะเกิดอะไรขึ้นภายในเมืองเพราะประภาสีแล้วล่ะก็ จะหาว่าฉันนี่เป็นคนใจร้ายไม่ได้ วันนี้เข้าหอคืนแรก ไปหาเสด็จพี่นรังสรรค์เลยยังไงยังไงจะต้องนอนรอประภาสีอย่างแน่เลยรีบไปเลยดีกว่า